ความผิดของหมอเหรียญทองนั่นเหรอครับเป็นยังไงครับผมพาไปดูนะครับคดีเป็นของคดีหมอเหรียญทองเนี่ยผมให้ทั้งหมดสามข้อแล้วกันนะคือความผิดฐานแรกเนี่ยเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายหรือไม่ ความผิดที่สองก็คือเป็นความผิดฐานอนาจารหรือไม่ ความผิดที่สามเป็นคดีที่สมควรแก่เหตุ หรือเกินกว่าเหตุหรือไม่ ส่วนข้อนี้ผมให้เป็นประเด็นก็คือหมิ่นประมาทแน่นอนครับทำไมเหรอครับ ข้อแรกเนี่ยมันผิดครับผิดเพราะทำไม เพราะว่ามันเกินกว่าเหตุครับคุณคุณหมอคนนี้ครับเขาไม่ไม่ได้มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนญาติครับ คุณมีหน้าที่ในการทำตามระเบียบของสถานพยาบาลที่กำหนดครับนี่ก็คือความผิดฐานแรกครับแต่ว่าโดนแค่เพียงโทษปรับเท่านั้นครับไม่ได้โดนโทษจำคุกใดๆทั้งสิ้นครับปรับเท่าไหร่ก็เป็นตามกระบวนการของโรงพักไปนะหรือว่ากระบวนการของชั้นศาลไปนะตรงนี้นะคดีมันจะมีเคสคดีตัวอย่างอยู่ครับเคสนั้นก็คือเจ้าอาวาสครับเขาไม่ได้ไปตีสามเณรครับสามเณรเนี่ยไปทำผิดกฎของวัดครับแล้วสามไอ้เจ้าอาวาสเนี่ยไปตีไอ้สามเณรครับเพราะว่าแล้วก็คดีนี้ไปสู่ศาลนะศาลก็บอกว่าไอ้คดีนี้ครับเจ้าอาวาสเนี่ยมันมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์อยู่แล้วตามคำลองนะครับตามคำลองคองธรรมนะครับคือมันเป็นหน้าที่ครับแต่หมอเนี่ยเคสหมอไปตีคนไข้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปสั่งสอนอบรมเขาครับเสร็จแล้วประเด็นข้อที่สองคือคุณอนาจารหรือไม่นะ คำว่าอนาจารเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วครับคือปกติเราต้องหวังผลใดๆตอบแทนกลับมาอ่าคุณนึกภาพไม่ออกใช่ไหมผมยกตัวอย่างแล้วกันนะเช่นผมเนี่ยครับไปอนาจารเขาเนี่ยต้องการอะไรต้องการสอดใส่จับลูบคำดูดจูบอะไรว่าไปเนี่ยครับมันต้องได้อะไรกลับมาเป็นผลประโยชน์ที่ได้กลับมาจากการอนาจารครับแต่นี่มันไม่มีครับคดีคดีนี้ครับแต่มันเป็นอะไรมันเป็นไปเพื่อความสะใจครับความสะใจเนี่ยแหละครับเราสะใจอ่ะอืมส่วนไอ้ข้อที่สามคือหมิ่นประมาทไหมผมมองว่าเป็นข้อนี้ข้อหนึ่งมากกว่าครับข้อที่สามเนี่ยหมิ่นประมาทหรือไม่ครับหมอเนี่ยเข้ากรณีเคสนี้เต็มๆเลยครับก็คือเขาทำไปเพื่อความสะใจครับเพื่อเหยียดหยาม ญาติผู้ป่วยครับให้ได้รับความอับอายและความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียงส่วนไอ้นี่ก็คือ keyword สำคัญครับที่ตำรวจไม่รับฟ้องไอ้ประเด็นข้อที่สองคืออนาจารน่ะถูกแล้วครับส่วนควรจะรับฟ้องไอ้ทนายเนี่ยควรจะฟ้องข้อสามครับไอ้นี่ก็คือสิ่งสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าครับ หมอไม่ได้มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนญาติครับนี่ก็คือ keyword สำคัญครับเกินกว่าเหตุไหมไอ้นี่นี่เป็นไปตามกระบวนการนะครับ